สวัสดีครับ นี่คือรายการเราปรับโลกเปลี่ยน We Shift World Change กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ บริษัทไทยยูเนี่ยนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ในฐานะผู้นำธุรกิจอาหารทะเลของโลก และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของ GCNT ได้ตระหนักถึงความสำคัญของโภชนาการที่มีต่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ ไทยยูเนี่ยนจึงได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมความรู้ด้านโภชนาการ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้กับเด็กและเยาวชน ผ่านกิจกรรมเกี่ยวกับอาหารการกิน ภายใต้แนวคิดกินดีมีพลัง โดยมุ่งหวังจะให้เกิดการพัฒนาด้านโภชนาการอย่างยั่งยืนครับ โครงการส่งเสริมความรู้ทางโภชนาการ คือโครงการที่เกิดจากความตระหนักและรับผิดชอบต่อสังคมของไทยยูเนี่ยน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของ GCNT เพื่อบรรลุความมั่นคงทางอาหาร และยกระดับโภชนาการสำหรับทุกคนในทุกวัย ซึ่งไทยยูเนี่ยนไม่เพียงแต่เป็นผู้นำธุรกิจอาหารทะเลของโลกที่ใส่ใจการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารทะเลที่มีนวัตกรรม รสชาติดี มีคุณภาพ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพให้กับผู้บริโภคทั่วโลกเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยการสนับสนุนด้านการพัฒนาศักยภาพ การเรียนรู้ และปลูกฝังพฤติกรรมการบริโภคอาหารตามหลักโภชนาการอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง กิจกรรมดังกล่าวจะมุ่งเน้นให้ความรู้แก่เด็กวัยเรียน รวมถึงเด็กข้ามชาติในพื้นที่ที่ไทยยูเนี่ยนมีการดำเนินงานอยู่ ในปีแรกมีนักเรียนเข้าร่วมกว่า 750 คนจาก 5 โรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีกิจกรรมให้ความรู้ด้านปริมาณสารอาหารที่ควรได้รับในแต่ละวัน การอ่านฉลาก และทำความเข้าใจผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆ และได้เรียนรู้การทำอาหารจากวัตถุดิบท้องทะเลที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ กิจกรรมนี้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยปีที่ 2 มีเด็กเข้าร่วม 887 คนจาก 7 โรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาคร การให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการกินและการเลือกกินที่ถูกต้องนี้ จึงนับได้ว่าเป็นก้าวแรกสำหรับเด็กๆ ในการพัฒนาร่างกายและสติปัญญาได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ และเหนือสิ่งอื่นใด เด็กๆ เหล่านั้นยังสามารถส่งต่อความรู้ดังกล่าวไปยังสมาชิกคนอื่นๆ ในครอบครัวให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย ทั้งหมดนี้เพื่อให้พวกเราแน่ใจว่าเด็กจำนวนมากจะได้เข้าถึงอาหารที่เพียงพอ และมีคุณค่าโภชนาการที่ดีตลอดไป คุณเองก็สามารถร่วมกันเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีกว่าเดิมอย่างยั่งยืนได้ ด้วยการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ GCNT นะครับ กลับมาติดตามสาระดีๆ ได้กับรายการเราปรับโลกเปลี่ยน We Shift World Change เพราะเราปรับโลกจึงเปลี่ยน สวัสดีครับ